เล่าขานตำนานป่า ภูมิใจเสนอ
คำแก้ว
ตำนานผีตายท้องกลมแห่งบ้านห้วยผา ฉบับเล่าเสียง เสียงลมพัดบิว หมากพร้าวหักดังกรอบ เสียงกบร้องลั่นทุ่งยามค่ำ เอ้า หลานเอ้ย มื้อนี้อ้ายสิเล่าให้ฟัง เรื่องเก่าแก่ของบ้านเฮา เรื่องของผีตายท้องกลม ฟังแล้วอย่าได้หัว ฟังแล้วอย่าได้เหลียวหลัง เพราะผีมันยังวนเวียนอยู่ จนฮอดมื้อนี้ เสียงไฟกองเพลงแตกเปรี้ยเปรี้ย กาละครั้งหนึ่ง มีหมู่บ้านเล็กๆ ริมห้วยกลางดงลึก ชื่อว่า บ้านห้วยผา คนอยู่เพิ่งพาป่า นับถือผีแถนผีปู่ย่า บ่เคยเฮ็ดผิดครรลองประเพณี แต่แล้วก็เกิดเคราะห์ร้ายขึ้น เพราะหญิงสาวงามนามว่า คำแก้ว คำแก้วนั้นงามดังเดือนเพ็ญ เสียงหวานดังนกกาเว้า แต่นางถูกผัวทิ้ง ทั้งที่กำลังท้องแก่ใกล้คลอด ผัวซื่ออินคำ มันหนีไปเล่นไพ่ เล่นหญิง ทิ้งเมียให้เจ็บท้องอยู่คนเดียว เสียงฟ้าร้องดังเปรี้ยง คืนฝนตกหนัก ฟ้าฮ้องดังสะท้านดง คำแก้วอุ้มท้องใหญ่นั่งพิงต้นไทร น้ำตาไหลพราก มือกุมท้องแน่น แล้วนางก็ฮ้องเสียงขาดใจ
เสียงผู้หญิงสะอื้นกรีดร้องเบาๆ อินคำเอ้ย เจ้าบ่เมตตาเมียกับลูกเฮาเลยบ่ คืนนั้นคำแก้วก็ตายไปพร้อมลูกในท้อง เลือดนองเต็มรากไทร แต่เสียงกล่อมลูกยังดังแว่วๆ ลูกเอ๋ย ออกมานำแม่เด้อ เสียงแคนโหยหวน ฉากเปลี่ยน ตั้งแต่นั้น วิญญาณแม่คำแก้วก็กลายเป็นผีตายทั้งกลม แฮงอาฆาตหนัก ฝนตกยามกลางคืน คนได้ยินเสียงกล่อมลูกทั่วหมู่บ้าน จนบ่มีไผกล้าไปใกล้ต้นไทร มื้อหนึ่ง ชายหนุ่มชื่อบุญมาเมาเหล้ากลับบ้านดึก มันลองของเดินไปบ้านร้างท้ายทุ่งที่เคยเป็นเรือนของคำแก้ว บ้านไม้ผุ เสียงเป๋ไกวเองทั้งที่บ่มีลม แล้วก็ปรากฏหญิงท้องโต ผมยาวปลกหน้า เสื้อผ้าเปียกฝน ดวงตากลวงโบ น้ำตาดำไหลเป็นสาย บุญมาหวีดร้อง วิ่งหนีหัวซุกหัวซน รุ่งเช้ามันป่วยไข้ซม เพ้อทั้งคืน
เสียงชายหนุ่มสั่นเครือ อย่า อย่า กูย้านแล้ว เสียงกลองเท ตุ้ง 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 บ่ทันพ้นเดือน มีหนุ่มอีกคนตายกลางทุ่งนา แขนขาบิดงอ ดวงตาเบิกโพลง เหมือนถูกกอดรัดบีบจนขาดใจ ชาวบ้านแตกตื่น ฮ้องไห้บ่เป็นอันเฮ็ดเวียกเฮ็ดนา ผู้เฒ่าตาเพ็งจึงเล่าออกมา ผีตายท้องกลมบ่คือผีธรรมดาเด้อ แม่กับลูกตายไปนำกัน วิญญาณลูกยังติดอยู่ในท้อง มันสิอาฆาต มันสิบ่ยอมไปเกิด จนได้พบพระธุดงค์รูปหนึ่ง หลวงปู่ศรีทัตเดินผ่านทาง ท่านว่าต้องเฮ็ดพิธีใหญ่ ส่งวิญญาณแม่กับลูกไปนำกัน ถ้าเฮ็ดบ่ได้ ผีสิหลอกหลอนจนหมู่บ้านล่มจม คืนพิธี หมู่บ้านจุดเทียนพันเล่มใต้ต้นไทรใหญ่ เสียงพระสวดมนต์ก้อง แต่ทันใดนั้น ร่างคำแก้วก็ปรากฏ ผมยาวเปียกชุ่ม เสื้อซิ่นขาดลุ่งลิ่ง กอดท้องโต เลือดไหลพราก ผีพุ่งเข้าใส่ชาวบ้าน ไฟเทียนดับพรึบทั้งดง
ตั้งแต่มื้อนั้น เด็กชายคนหนึ่งในหมู่บ้านชื่อคำสอนก็เริ่มเปลี่ยนไป กลางคืนมันฮ้องกล่อมลูกเสียงคือผู้หญิง ญาติพี่น้องขนเหือลุก เพราะผีคำแก้วเข้าสิง หวังเกิดใหม่ หลวงปู่สิทัตจึงตั้งพิธีอีกครั้งที่ศาลาวัด จุดเทียนพันเล่ม เสียงสวดดังสนั่น ผีคำแก้วโผล่มาพร้อมทารกในอ้อมแขน น้ำตาแดงเป็นสายเลือด เสียงหลวงปู่ตะโกนว่า คำแก้วเอ้ย เจ้ากับลูกไปสู่สุคติเด้อ อย่าได้วนเวียนอีกเด้อ เสียงฟ้าผ่าดังเปรี้ยง แผ่นดินไหว เสียงกรีดร้องสุดท้ายสะท้านดง ก่อนร่างแม่กับลูกหายวับเข้าไปในต้นไทร แสงเทียนส่องฟ้าสว่างจ้า แล้วก็เงียบ เสียงกบร้องกลับมา เสียงลมสงบ ตั้งแต่นั้นมา บ้านห้วยผากลับมาสงบ แต่ยามฝนตกฟ้าคะนอง ลมพัดต้องต้นไทรใหญ่ ยังได้ยินเสียงแผ่วๆ เหมือนแม่กำลังกล่อมลูก ผู้เฒ่าเลยเตือนลูกหลานไว้เสมอว่า ยามฝนตกยามวิกาล ถ้าได้ยินเสียงแม่กล่อมลูก อย่าได้เหลียวหลังเบิ่งเด้อ เสียงแคนลากยาว เงียบหายไป
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และกดติดตามเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆ จากพวกเรา เล่าขานตำนานป่า ขอขอบคุณครับ